เห็ดถอบยั่วๆจ้า สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันกับมิวอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่อากาศดีเนาะจ้า บรรยากาศดีคือเก่าจ้าเกาะสมุยนะคะ อันนี้มิวก็สิพามาต้มเห็ดเผาะเผาะเนาะจ้าหรือว่าเห็ดถอบนะคะ มิวสั่งมาจากภาคอีสานจ้า นี่ค่ะมิวก็จะต้มแล้วก็จะแบ่งใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินโดนๆเนาะจ้า มีแต่หน่วยใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆเลยจ้า แกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ยั่วๆจ้า จ้า อันนี้มิวก็จะแบ่งออกมาทดลองแกงเบิ่งก่อนเนาะจ้า ที่เหลือมิวก็สิแบ่งใส่ถุงใส่ช่องฟรีซเนาะจ้า เอาไว้กินวันหลังนะคะ เห็ดพอมาฮอดแล้วมิวก็สิล้างน้ำออกเนาะจ้า ล้างน้ำออกแล้วก็เอ่อทำความสะอาดแล้วจ้า แล้วก็จะต้มเนาะจ้า เราจะต้มเอากลิ่นอับมันออกสักเอ่อสามน้ำก็จะพอดีนะคะ นี่ในแกงแกงเห็ดเผาะนี่นะจ๊ะแกงเห็ดถอบยั่วๆจ้า แกงใส่หน่อไม้เด้อจ้ะเด้อ นี่แหละจ้าอาหารเที่ยงๆของพวกเรานะคะ ก็จะกินแบบง่ายๆก่อนค่ะ ตื่นขึ้นมาก็แบบไม่รู้จะกินอะไรเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็เลยได้มีหยังก็กินอันนั้นซะก่อนเนาะจ้ะ อากาศมันร้อนจ้ามื้อนี้แล้วก็กินแกงเห็ดถอบนะคะ กับข้าวเหนียวจ้ะ ดินก็จะกิน นี่จ้ามันบด <laughs> กับเนื้อให้ได้แบบง่ายๆเลย เพราะว่ามันร้อนนะจ๊ะเด้อ อากาศร้อนๆ ยิ่งมาซดร้อนๆนี่โอ้ยแฮ่งคักเด้อ จ้า วันนี้มิวก็จะกินข้าวนะจ๊ะ ข้าวกับแกงเห็ดถอบ ปลาร้าบอง ปลาร้าสับนี่ละจ้ะ กินร้อนๆกับข้าวเหนียวแล้วจ้ะเด้อ ช่วงเที่ยงๆจั่งซี้จ้ะ อู้ย อากาศร้อนๆจ้า มื้อนี้ของซิลินก็จะกินง่ายๆค่ะ เพราะว่าวันนี้แกก็ไม่ค่อยหิวข้าวนะคะ แต่ว่ามิวก็เฮ็ดให้เพราะว่าพอได้กินนำกันซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ เอ่อ ช่วงใดช่วงบ่ายๆเพิ่นหิวข้าว เราก็จั่งแบบว่า เออ หาเบิ่งใหม่เด้อจ้ะเด้อ ก็หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จนะจ๊ะ มิวกับซิลินก็พากันขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจ้ะ ขับมานี่แหละ โลตัสใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะ เอาบรรยากาศวิวภูเขาสวยๆจ้ะมาให้ดูนะคะ นี่แหละจ้ะ ขับมาประมาณ ห้า นาทีจ้ะ มันใกล้คักจ้ะ สะดวกสบายค่ะที่เกาะสมุยนะคะ จะย่างไปไสก็ ได้เนาะจ้ะเนาะแบบว่ามันสะดวกสบายวันนี้เราก็จะมาหาช้อปปิ้งแบบว่าซื้อของเล็กๆน้อยๆจ้ะวันนี้เราก็จะมาซื้ออะไรนะ พวกกระดาษฟอยล์นะคะที่ว่าเอาไว้ห่ออาหารนะแม่จ้ะนั่นแหละก็ว่าจะมาซื้อหลายวันแล้วก็ลืมนะคะมื้อนี้ก็เลยว่าเออตั้งใจสิพากันมาซื้อเนาะจ้ะ
ที่นี่ที่นี่
ก็ ตามหาอยู่เนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะนี่ก็จะซื้อน้ำยาล้างจานนะจ๊ะเนาะสรุปแล้วได้
Last time what I buy? มะม่วงงาช้างนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะอร่อยไหม หนึ่งลูกวันกิโลนะคะ
เสร็จเรียบร้อยจ้ะภารกิจของเราวันนี้นะจ๊ะแวะมาซื้อของแป๊บหนึ่งจ้ะวันนี้เกาะสมุยก็แบบว่าตอนเช้าแดดนะจ๊ะตอนบ่ายมากก็ครึ้มมาอีกแล้วจ้ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนข้างนอกเขาก็จะขายของแบบนี้นะจ๊ะเนาะมาอีกแล้วค่ะวันนี้ก็เป็นแม่ครัวนะคะเข้าครัวเหมือนเดิมจ้ะวันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวก็มาดูกันเด้อจ้ะเด้อ
เราก็จะมาเริ่มเตรียมนะคะตะไคร้นะจ๊ะเนาะมิวก็จะเอาตะไคร้ที่เราเตรียมไว้เอาไว้นะจ๊ะเนาะเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ละค่ะเดี๋ยวเราเอาไว้โขลกนะคะ
ก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะแล้วก็สิหั่นตะไคร้ไปซื้อที่ตลาดนี่แหละจ้ะเราก็จะเอากระเทียมนะคะนี่ก็กระเทียมมากับมาแกะเปียกออกจักหน่อยจ้าแล้วก็เอ่อเอาไว้นะคะไว้ทำเอ่อหมักไก่นะจ๊ะเนาะวันนี้เราก็จะทำไก่ย่างนมสดกันนะคะทุกคนเดี๋ยวก็เฮ็ดหลายเทื่อแล้วนะจ๊ะให้ซิลินกินนะจ๊ะเนาะนี่แหละจ้ะเราก็จะเตรียมไว้แบบนี้นะคะก็จะมีตะไคร้กับกระเทียมนี่แหละจ้ะอย่างละนิดละหน่อยเด้อจ้ะเด้อเราก็กะกะเอานะคะทุกคนนั่นแหละจ้ะนี่ก็คือกล่องนะคะกล่องภาชนะของเราที่จะเตรียมหมักไก่นะจ๊ะเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็
ก็จะเอาสะโพกไก่นะคะนี่ก็เป็นสะโพกไก่มิวก็ซื้อมาสองชิ้นนะคะก็จะเอามาแล่นะจ๊ะเนาะให้มันเอ่อแบะๆออกจักหน่อยนะจ๊ะเนาะแล่ให้มันเป็นแบบว่าแบะๆออกนะจ๊ะเนาะเพราะว่าน้ำเอ่อเครื่องปรุงเนี่ยมันก็ค่อยจะซึมเข้าไปข้างในได้นะคะ
มาจ้ะอันนี้ก็จะเป็นกระดูกหมูนะคะกระดูกหมูเอาไว้ทำต้มยำให้ซิลินตอนเย็นๆนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวมิวก็จะพาทุกคนนะจ๊ะหั่นกระดูกหมูก่อนนะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้มิวก็ต้ม น้ำเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แหละจ้ะ กระดูกหมูอยู่ เอ่อ โลตัสเนาะจ้ะเนาะ ที่โลตัสก็มี ที่แมคโครก็มีนะจ๊ะ ที่ตลาดก็มีนะคะ เราก็ไปซื้อใกล้ๆบ้านนี่แหละจ้ะ โลตัสง่ายสุดนะคะ ตอบโจทย์ที่สุดนะจ๊ะเนาะ นี่แหละก็จะเอาให้มันมีติดมันนิดนึงนะจ๊ะ เวลาตุ๋นไปนานๆเนี่ยค่ะทุกคนค่ะ ถ้าตุ๋นไปประมาณสักจะเป็นชั่วโมงเนี่ย อู้ยเปื่อยดี มันสิแบบว่า เอ่อ เข้าน้ำเข้าเนื้อดีเนาะจ๊ะเนาะ มันสิแบบว่าเปื่อยยุ่ยไหมจ๊ะ มันจะไม่ เนื้อมันจะไม่แบบว่าแข็งด้านเกินไปนะคะ ก็ชอบให้มันติดมันนิดนึงค่ะ นี่แหละจ้ะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะเนาะ ก็จะ เอ่อ เอาไปต้มตุนไว้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ นี่เราก็จะได้นี่แหละค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาไปล้างนะคะ แล้วก็จะเอาไปใส่ในหม้อน้ำเดือดๆด้วยจ้ะเด้อ
มาจ้าเราก็จะมา
มาทางนี้ทีนี้เราก็เสร็จแล้วก็จะมา
ทำน่องไก่ของเราเลยนะคะ
แล่ไก่นะคะ ก็จะ แล่ ไก่เฮ็ด เอ่อ ให้มันแบะๆออกนะคะ ทุกคนจะเอาไว้ย่างนะคะ โอ้ยมิวก็บอกว่าถือ <laughs> นะคะ แล้วก็จะเอาไว้ย่างค่ะ เนี่ยก็จะทำแบบนี้แหละค่ะ ก็มิวก็ เคยทำให้ซิลินกินนะคะ แบบว่าไก่ย่างเนี่ย ไก่ย่างนมสดนะคะ ซิลินก็ติดใจค่ะ โอ้ย อร่อยแซ่บหลาย กินกับมันบดเนี่ย ชอบคักนะจ๊ะเนาะ ก็จะแล่แบบนี้ค่ะ สะโพกไก่นะคะ ให้มันถึงจะเข้าแบบว่าหมักเครื่องมันถึงจะเข้าไปข้างในจังสิแม่จ๊ะ นมเราก็จะใส่พวกนมพวกอะไรอย่างนี้เนาะ แบบว่ามันถึงจะซึมเข้าไปแล้วก็จะทำการ เอ่อ แล่แบบนี้นะจ๊ะเนาะ ก็จะมีอยู่สองชิ้นละจ้ะ ทำสองชิ้นนะคะ ก็จะกิน เที่ยเดียวสองเทื่อนี่แหละจ้ะ ให้ซิลินกินเลยนะคะ เพราะว่ามิวก็วันนี้ก็มีกับข้าวอยู่ค่ะ ก็กินแกงเห็ดถอบไปแล้วนะคะ ก็กินแกงเห็ดถอบนี่แหละจ้ะ แล้วก็มี ต้มหน่อไม้นะคะ แล้วก็ปลาร้าสับเนี่ยแหละจ้ะของมิว ก็กินชอบกินแบบนี้นะจ๊ะเนาะ อาหารอีสานบ้านๆเรา อยู่นี่ก็ไม่ค่อยได้กินเท่าเท่าไหร่นะจ๊ะเนาะ มันก็บ่ได้แบบว่าจะส่งมาสะดวกสบายคือจังบ้านเฮาเนาะจ๊ะเนาะ นี่แหละจ้ะ เราก็จะเอาที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะ กระเทียม กับตะไคร้นะจ๊ะ เอาลงไปโขลกนะคะ ทุกคน ก็จะเอาลงไปโขลกให้แบบว่าละเอียดเลยนะจ๊ะ มิวก็จะไม่ทำหยาบๆนะคะ จะทำให้มันแบบว่าละเอียด ให้มันหมัก ให้มันซึมเข้าไปเลยจ้ะ เพราะว่าเวลาซิลินเรากินเราก็สิบ่ได้ติดฟันเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ แล้วก็กล่องภาชนะที่เรา เอ่อเตรียมไว้เนาะจ้ะเนาะ เราก็จะเอาไก่ค่ะทั้งสองชิ้นลงไปนะคะ นี่นะจ๊ะ แล้วก็ เอ่อ เอาตะไคร้กระเทียมที่เราโขลกนะคะ เอาลงไปก่อนเลยจ้า แล้วก็ตำแบบว่าละเอียดโขลกอย่างละเอียดเลยนะจ๊ะ ก็ทำกินอย่างนี้แหละจ้ะ อยู่บ้านก็ไม่รู้จะทำอีหยังเนาะจ้ะเนาะ นี่เลยแล้วก็เอาพริกไทยนะคะ ปกติก็จะเป็นพริกไทยเม็ดแม่จ้ะ มันถึงจะหอม มิวไม่มีนะจ๊ะ ก็เลยได้เอาแบบนี้จ้ะ แล้วก็รสดีลงไปนะคะ แล้วก็จะเป็น เอ่อ น้ำมันหอยนะจ๊ะ โอ้ยไม่ใช่ ซอสหอยสนุก <laughs> ซอสหอยนะจ๊ะ ก็เอาลงไปเลยค่ะ เอาเราก็กะเอานะจ๊ะ น้ำตาล สองช้อนชาจ้า ก็เอาลงไปก็กะกะเอานะจ๊ะเนาะ เนี่ยค่ะ ก็คือเด่นๆของเราเลย พระเอกของเราเลยก็คือนมนะคะ นมสดก็เทลงไปกะเอานะคะ ทุกคน เหมือนว่ามันจะเยอะนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เยอะนะคะ แล้วก็จะทำการนวดนวดนวดให้เครื่องมันเข้ากันนะคะ ให้แบบว่าส่วนผสมมันเข้ากันเนาะจ้ะ แล้วทีนี้เราก็จะเอาไปหมักค้างคืนไว้สักหนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวนมพวก เอ่อ เครื่องปรุงนี่จ้ะ มันก็จะซึมเข้าไปในตัวไก่นะคะ แล้วเวลาเราย่างเนี่ยมันถึงจะนุ่มนะคะ มันถึงจะไม่แห้งนะจ๊ะ มันจะน่ากิน นี่จ้ะ ยังมันก็ไม่เยอะนะคะ นมเนี่ยก็จะพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะซึมซึมซึมเข้าไปจ้ะ แล้วก็หมักไว้สักหนึ่งคืนนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจะแบบว่า เอ่อ เอามาย่างให้ซิลินนะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะ หมักเอาไว้อย่างนี้นะจ๊ะนะ ก็เป็นเสร็จอันเรียบร้อยภารกิจของเราวันนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็มีแค่นี้นะจ๊ะ ก็ฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย